ช่วงผู้บริหารสนทนา
และสำหรับช่วงผู้บริหารสนทนาของเราในวันนี้นะคะ ก็จะได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณหมอนะคะนายแพทย์อดุลชัย ธรรมาแสงเสริฐหรือคุณหมอเกมส์นะคะ ได้จัดทำเว็บไซต์แพทย์เฉพาะทางบาทเดียวที่จะมาบอกเล่าถึงเรื่องราวว่าจะช่วยเหลือให้คำแนะนำให้คำปรึกษาแก่คนเจ็บไข้อย่างไรนะคะ สวัสดีค่ะ คุณหมออดุลชัยคะ
ครับ สวัสดีครับ คุณชุติมาแล้วก็คุณกิตติกรครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับก่อนอื่นเลยนะครับอยากให้คุณหมอแนะนำตัวคุณหมอก่อนครับว่าคุณหมอนี่ทำหน้าที่เป็นแพทย์เฉพาะทางในด้านไหนบ้างครับ
ค่ะ
หมอจบทางด้านศัลยแพทย์แล้วก็ศัลยแพทย์ตกแต่งครับ
ครับผม
อ๋อศัลยแพทย์นี่ก็คือผ่าตัดใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้แล้วก็ตกแต่งด้วยนะคะแล้วก็ปกติรับผิดชอบหรือทำหน้าที่อยู่ที่ใดบ้างคะ
ครับผม ครับ
ก็มีเปิดคลินิกส่วนตัวครับ แล้วก็ทำที่โรงพยาบาลครับ
อืม ค่ะ
อืม
ให้เล่าเรื่องเว็บไซต์แพทย์เฉพาะทางบาทเดียวที่คุณหมอจัดทำขึ้นมาเนี่ยค่ะว่าเริ่มต้นที่มาอย่างไรทำไมถึงคิดทำเว็บไซต์แพทย์เฉพาะทางนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะรักษาคนไข้คะ
ก็คือว่าด้วยความที่ว่าผมเล่น Facebook เป็นประจำเนี่ยมันจะมีกลุ่มปิดที่เป็นกลุ่มเฉพาะแพทย์เนี่ยคุยกันอยู่
ค่ะ
ซึ่งเป็นกลุ่มแพทย์ศิริราชรุ่น
ค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะ
103ซึ่งในกลุ่มนี้ก็จะมีแบบเพื่อนเนี่ยมาสอบถามเกี่ยวกับยกตัวอย่างว่าพ่อแม่ไม่สบายเนี่ยเขาจะหาเพื่อนคนไหนดีเพื่อนคนไหนอยู่โรงพยาบาลไหนหมอคนไหนเก่งนะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่ามีเพื่อนที่อยู่โรงพยาบาลแบบไกลๆเลยอย่างเช่นอยู่โรงพยาบาลปายบางคนก็อยู่โรงพยาบาลชะแงะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ครับ
ค่ะ
จังหวัดนราธิวาสอย่างเงี้ยเขาก็เอาเคสขึ้นมาส่งเคสขึ้นมาแล้วก็มาปรึกษาเพื่อนในกลุ่มที่เป็นหมอเฉพาะทาง
อื ม ค่ะอืม
นะครับ พออย่างนี้เนี่ยผมก็เลยได้ไอเดียว่าเอ๊ะแล้วถ้าสมมุติว่าแทนที่ว่าเราจะมาคุยกันเป็นกลุ่มปิดเนี่ยถ้าเราคุยเป็นกลุ่มใหญ่ขึ้นโดยที่ให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยได้ส่งเคสเข้ามาหรือว่ามีอาการไม่สบายอะไรมาปรึกษาพวกเราเนี่ยมันน่าจะเป็นประโยชน์ของคนกลุ่มใหญ่
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับคุณหมอครับหลังๆเนี่ยในเรื่องของโลกโซเชียลเนี่ยครับมีการแชร์เรื่องราวมากมายเลยนะครับเกี่ยวกับสุขภาพเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็มีบางทีก็เป็นเรื่องจริงแล้วก็เรื่องไม่จริงอย่างเงี้ยเรามีการทำอะไรบ้างครับ
อ๋อ
ก็จริงๆแล้วคนไข้เนี่ยคนไข้ก็จะส่งเรื่องพวกนี้มาให้พวกเราอ่านนะครับยกตัวอย่างว่าหยอดมะนาวเพื่อรักษาต้อเนื้อ
อืม
หยอดมะนาวเข้าไปที่ตาเพื่อรักษาต้อเนื้อคนไข้เนี่ยส่งมาแล้วก็บอกว่าคุณหมอคะ
อ๋อ ค่ะ
มันมีความเป็นไปได้ไหมซึ่งต้องบอกว่าเราก็บอกว่าเราก็เลยเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาเพื่อนที่เป็นหมอเฉพาะทางทางด้านจักษุ
อืม ค่ะ
อืมครับผม
เพื่อนก็เลยบอกว่าเอ้ยมันไม่ได้นะเพราะว่ามะนาวมันมีความเป็นกรดสูง
ค่ะ
ครับ
อะไรก็ตามที่หยอดเข้าไปในตาเนี่ยมันจะเกิดปัญหา
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า การที่มีการแชร์เรื่องราวในโซเชียลเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยมันไม่ได้จริงไปเสมอ
อย่าเพิ่งเชื่อ
อืม
โดยที่ว่า
ในทันทีอืม
ใช่อย่าเพิ่งเชื่อเลยต้องบอกว่าห้ามเชื่อก่อนเลยทันทีแล้วก็ไปกดแชร์ต่อ
ค่ะ
ครับ แบบ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าบางคนก็บอกว่าเขาบอกมา คนนี้บอกมาหรือแม้แต่ว่า
อืม
ยกตัวอย่างแค่บอกว่า เป็นคุณหมอท่านนี้
ค่ะ
บอกมาซึ่งจริงๆแล้วคุณหมอเขาไม่ได้รู้เรื่องด้วย
บางคนอ้างชื่อด้วยใช่ไหมคะ อื
อืมครับผม
มค่ะ
แบบนี้ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นเลยใช่ไหมครับที่คุณหมอจะรวมตัวกันมาเพื่อที่จะทำเว็บไซต์นี้ขึ้นมาโดยเฉพาะเลยเพื่อที่จะ
ใช่ครับ
ให้ประชาชนได้รับรู้ในเกี่ยวกับมีการสอบถามเข้าไปครับเว็บไซต์
ใช่ใช่
ค่ะ
นี้ชื่อใช้ชื่อว่าอะไรครับ
แพทย์เฉพาะทางบาทเดียวครับ
อ๋อพิมพ์
เป็นภาษาไทยเลยนะคะ
ใช่ครับเป็นภาษาไทยเลยครับ
Facebook แล้วก็ slash แพทย์เฉพาะทางบาทเดียวนะคะ
ใ
ครับ
อ้าวแล้วทำไมถึงใช้คำว่าบาทเดียวคะ
ช่ครับ
อ่าฮะ
<laughs> ขอทราบชื่อที่มาหน่อยค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการปรึกษาฟรีคือจริงๆแล้วเนี่ย
อืมอืม
การคำว่าฟรีเนี่ยก็คือมันไม่มีค่ามันคือ0
อืม
ค่ะ
บาทแต่ว่าเพื่อนๆผมเนี่ยเขาสละเวลาที่มีค่าของเขาคือทุกคนเนี่ยมีภารกิจที่ต้องทำ
ครับ
ค่ะ
อย่างตอนเช้าทุกคนก็ต้องตรวจคนไข้
อืม
แต่ว่าเขาจะมาใช้เวลาว่างเนี่ยในการที่ว่าตอบคำถามที่มีคนไข้เนี่ยส่งมาถามเกี่ยวกับสุขภาพของตัวเอง
ค่ะ
ก็เลยมองว่า ด้วยความที่ว่าเขาสละเวลามีค่าของเขาเนี่ยผมเลยไม่อยากที่จะให้ใช้คำว่าปรึกษาฟรีแต่ว่าอยากจะใช้คำว่าแพทย์เฉพาะทางบาทเดียวแต่ในความหมายบาทเดียวนั้นคือไม่ได้เสียเลยสักบาทเดียว
อืมอืม อืมอืมก็อาจจะไปคิดแค่ค่าไฟหรือว่าค่า
อืมครับผม <laughs>
ใช่
อินเทอร์เน็ต
ครับผม
ใช่ใช่
<laughs> นะคะเออค่ะ
กว่าจะเป็นเว็บไซต์นี้ขึ้นมาเนี่ยครับต้องทำอะไรบ้างครับ
การเตรียม
ทำเว็บการเตรียมความพร้อมยังไงมีการรวมกลุ่มกันหรือว่ามีคุณหมอกี่ท่านบ้างครับ
ค่ะ
คือต้องบอกว่าแรกสุดเนี่ยไอเดียเนี้ยมันถูกคิดเมื่อประมาณสักต้นปีที่แล้วนะครับ
ค่ะอืม
แล้วก็พอเราคิดแล้วเนี่ยมันจะต้องทำเว็บไซต์แล้วเว็บไซต์เนี่ยมันจะต้องสามารถเชื่อมต่อกับ Facebook ได้
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยที่เราเห็นก็คือว่ามันมีคล้ายๆว่าเว็บบอร์ดแล้วก็มีการส่งคำถามไปแต่ไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยมันไม่แบบ
ค่ะ อืมอืม
หมอเองเขาก็ไม่รู้ว่ามีการส่งคำถามเข้ามา
อืมครับ
ค่ะ
ผมก็เลยพยายามคิดว่าถ้าเราทำเว็บไซต์กับ Facebook เนี่ยที่มันมีการเตือนเวลาเพื่อนเราส่ง message มาเนี่ย เอามาเชื่อมกันได้เนี่ยมันจะทำให้มันมีความรวดเร็วมากขึ้น
อ๋
อืมแสดงว่า
ก็
อ
สะดวกมากขึ้นเลยใช่ไหมครับ
เลย ใช่ครับใช่ก็คือเหมือนเขาถามมาปุ๊บเนี่ยมันเตือนขึ้นมาละในมือถือ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ของแต่ละหมอนะฮะ
อืม
ทุกคนเดี๋ยวนี้ปัจจุบันใช้สมาร์ทโฟนกันหมดแล้วอย่างเงี้ย
ครับผม
ใช่ค่ะ
จากนั้นเนี่ยผมก็เลยไปขอทุนกับสสส
ค่ะ
อืมครับ
เอามาทำเป็นเว็บไซต์แล้วก็ทำเป็น Facebook เนี่ยครับ
อ๋อก็ได้รับการสนับสนุนจากทางสสสด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่ครับใช่
ครับผม
แล้วก็เริ่มดำเนินการมาก็ปีนี้ก็ปีที่2แล้วใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ครับกว่ามันจะสร้างเป็นเรื่องเป็นราวกว่าจะหาคุณหมอมาลงได้เนี่ย
<chuckles>
ใช้เวลาเนี่ยอีกประมาณ 5-6 เดือนเลยครับ
อ๋อเหรอคะ
อืมครับผม
เว็บไซต์เนี่ยจริงๆเนี่ยเพิ่งออกในประมาณซึ่งต้นปีที่ผ่านต้นปีนี้ครับ
อืม
ครับ
อืมเพิ่ง
หลังจากที่จัดทำมาเนี่ยครับก็มีประชาชนเนี่ยเข้าไป
ค่ะ มาปรึกษามากน้อยเพียงใดคะ
มากน้อยแค่ไหนอ่าฮะ ครับ
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยใน Facebook เนี่ยมันจะมีเป็นห้องตรวจครับที่
ค่ะ
ดูจากในหน้าเว็บไซต์ก็ได้ว่ามันจะมีห้องตรวจเนี่ยจะมีทั้งหมดประมาณ10กว่าห้อง
ครับ
นะครับแยกตามสาขาของแพทย์ต่างๆซึ่งคำถามที่เข้ามาในแต่ละห้องเนี่ยต้องบอกเลยว่าปัจจุบันเนี่ยประมาณสักวันละ20ถึง25คำถาม
ครับ
อืม
งั้นถ้าโดยรวมเนี่ยคือประมาณ200ถึง250คำถามเนี่ยครับ
ครับผม
ค่ะ
ในหน้าของเว็บเนี้ยนะครับยากไหมครับที่จะเข้าไปดูหรือว่าคุณหมอสร้างให้มันเป็นห้องเหมือนกับการเดินทางเข้าไปในโรงพยาบาลไปตรวจโรคอะไรอย่างนี้ครับ
ใช่ ใช่ครับก็คือเราเปิดเข้าไปในหน้าเว็บไซต์ www เนี่ยมันจะเขียน www.sosspecialist.com นะครับ
อืมครับ
อืม
พอเราเปิดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีคุณหมอที่เป็นตัวการ์ตูนถามว่า ไม่สบายเป็นอะไรมาครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นห้องต่างๆเลยว่าห้องอายุรกรรมห้องศัลยกรรมห้อง
อืม
สูตินรีหรือว่าห้องกุมารห้องเด็กอย่างเงี้ย
อืม ครับผม
นะฮะแล้วก็จะมีห้องแยกย่อยลงมาด้านล่างอีก
เหมือนกับ ค่ะเหมือนกับเข้าไปโรงพยาบาลอย่างแท้จริง
ครับ
ใช่
เลยเพียงแต่ไม่ต้องเดินเข้าไปนี่แค่เพียงเข้าไปในเว็บไซต์เท่านั้นเองแล้วเป็นการรวมตัวเช่นนี้นะคะดิฉันลองเปิด
ใช่ ถูก ใช่ครับ
กำลังลองเปิดอยู่ดูนะ
เข้าไปใน <chuckles> ลองเข้าไปใน
<laughs> คุณผู้ฟังถ้ากำลัง
อ่า
ถือมือถืออยู่หรืออยู่หน้า คอมพิวเตอร์นะครับก็ลองเปิดเข้าไปได้นะครับที่ www.sosspecialist.com ครับ
คอมพิวเตอร์นะคะ SOS ค่ะ
ใช่
ส่วนดิฉันเราเปิดง่ายๆค่ะภาษาไทยเข้าไปที่ Facebook เลยค่ะ
ครับผม
Facebook ของแพทย์เฉพาะทางบาทเดียวนะคะ
ก็หลายลิงก์เลยหน้าพิมพ์เข้าไปก็เข้าง่ายเลยใช่ไหมครับคุณหมอครับมาต่อกันที่ในเว็บไซต์กันต่อครับคุณหมอครับ
อ่า มีบริการตอบคำถามด้วย ใช่ไหมคะบอกว่า1คำแนะนำใดที่ไม่ใช่การวินิจฉัยโรค2
ใช่ ใช่
ไม่มีสั่งยาให้คนไข้ไปซื้อยากินเอง3คำแนะนำที่ได้เพื่อชี้นำให้ท่านได้ตรวจกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนั้นๆ4แพทย์ที่ท่านได้ทำการรักษาอยู่นั้นย่อมให้ข้อมูลที่ถูกต้องและแม่นยำที่สุดอันนี้ก็คือเป็นกติกาในการถามตอบกับปัญหาสุขภาพนี่ถ้าตอบได้แล้วให้อะไรคะเนี่ย <chuckles> เป็นค่ะ
คือต้องบอกอย่างหนึ่งว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยผมมองอีกประเด็นหนึ่งก็คือความสัมพันธ์ระหว่างหมอกับคนไข้
ค่ะ อื
ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าปัจจุบันเนี้ยความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยมันไม่ค่อยที่จะดีนะ
ม ค่ะ
อาจจะเป็นหลายๆเรื่องเพราะว่าอย่างยกตัวอย่างเช่นว่าคุณหมอเนี่ยมีภาระหน้าที่ในการตรวจคนไข้เนี่ยค่อนข้างมากการที่จะให้ข้อมูลหรือรายละเอียดในการรักษาเนี่ยอาจจะมีน้อย
ค่ะ
ซึ่งพอมีการสื่อสารกันน้อยเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาว่าแบบทะเลาะกันหรือไม่เข้าใจกันหรือไม่เข้าใจว่าในสิ่งที่คุณหมอเขาทำไปเนี่ยเขาทำไปเพื่ออะไร
ครับ
นะครับแล้วก็เอายกตัวอย่างง่ายๆพอไม่เข้าใจว่าคุณหมอทำเป็นเพื่ออะไรก็ไม่พอใจพอไม่พอใจก็ไปแชร์ลงในโซเชียล
อ๋อค่ะ
แต่เว็บไซต์ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสื่อกลางคล้ายๆว่าถ้าสมมุติว่าคุณมีอะไรที่คุณไปรักษากับคุณหมอเขาแล้วเนี่ย แล้วคุณไม่เข้าใจ
ค่ะ
คุณมาถามเราได้
อื
คุณอยากจะถามแค่ไหนก็ถามได้เพราะว่า
ม ค่ะ
ตอนที่คุณอยู่ต่อหน้าคุณหมอเนี่ยคุณอาจจะไม่กล้าพูดเลย
อืมใช่ <chuckles>
ใช่ หรือเวลาจำกัด
หรือแม้แต่
อืม
ใช่คือพอเจอหน้าหมอแล้วพอหมอจ้องหน้าว่า
ค่ะ
ไม่สบายเป็นอะไร
ค่ะ
ก็ตอบสั้นๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
<laughs> พอมันเป็นอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยหมอเขาก็จะ
วินิจฉัยไม่ถูก
เขา ใช่ใช่คือ
อืม
จะ analysis ข้อมูลได้น้อย
ผมเป็นบ่อยเลยครับแบบนั้น <chuckles> บางทีเจ็บคอมีหลายอาการเลยครับที่จะไปหาคุณหมอพอไปถึงคุณหน้าคุณหมอแล้วแบบ
ค่ะ <laughs>
นึกไม่ออกแล้วก็ไม่ได้บอกไปว่าอ๋อพอกลับมา
อืม
ใช่
บ้านนี่อ้าวเมื่อกี้ลืมบอกคุณหมอว่าเจ็บคอเลยไม่ได้ยาแก้เจ็บคอมาเลย <chuckles>
<laughs>
ใช่แต่ว่าใน Facebook เนี่ยเราสามารถตอบกันแล้วมันเป็นการส่วนตัว
อื
อ๋อครับ
คือ
ม
ถามกันเนี่ยเราถามกันใน message ใน inbox อยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะเป็นเรื่องระหว่างหมอกับคนไข้แค่นั้นคุณ
ครับ
ค่ะ
ถามอะไรก็ได้แล้วก็คุณนึกออกตอนนี้คุณมาถามว่างๆคุณนึกออกอีกคุณก็มาถามได้โดยที่
อ๋อ
มันไม่จำเป็นจะต้องถามในครั้งเดียว
อืมครับผม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้การสื่อสารมันได้มากขึ้นแต่อย่างที่บอกก็คือว่า
อืม
ทำไมเว็บไซต์นี้ถึงไม่รับวินิจฉัยโรคเพราะว่าการวินิจฉัยเนี่ยมันจะต้องประกอบไปด้วยหนึ่งก็คือการซักประวัติ
ครับ
ค่ะ
สองคือการตรวจร่างกาย
ค่ะ
สามก็คือการตรวจทางห้องปฏิบัติการ
อือฮึ
แต่การที่เราสื่อสารกันทางออนไลน์เนี่ยมันเป็นการสื่อสารแค่เป็นได้แค่ซักประวัติใช่
อืม ทาง ค่ะ ค่ะ
แต่การตรวจร่างกายไม่มีแล้วก็การ ตรวจทางห้องปฏิบัติการไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้ประวัติส่วนหนึ่งเราอาจจะแนะนำคนไข้ว่าเอ้ยคุณควรจะเดินไปในช่องทางนี้คือแนะนำว่าคุณอาการแบบนี้แล้วเนี่ยคุณน่าจะไปหาเฉพาะทาง
อื
ครับ
ด้านนี้นะเพื่อคุณจะได้ไม่ต้องเสียเวลา
มค่ะ
ว่าเดินเข้าไปในโรงพยาบาลแล้วฉันจะไปเริ่มที่ไหน
อื
อือฮึ
เนี่ยครับ
มใช่เพราะบางทีไปถึงก็ต้องไปที่เริ่มต้นกันที่อายุรกรรมก่อนใช่ไหมคะ
แล้ว ถ้าถูกต้องถูกต้อง แต่อาการบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้เริ่มมันเราฟังแล้วเนี่ยเอ๊ะไม่ต้องอายุรกรรมแล้วล่ะ
ค่ะ
อือฮึ
เรา
อืมๆๆ
สามารถส่งไปทาง
แพทย์เฉพาะทางได้เลย
ห้องทางห้อง
ค่ะ
ใช่ถูกต้อง
ครับ ครับผม
เหมือนกับคนไข้ก็ได้มีโอกาสเรียนรู้สุขภาพเบื้องต้นจากคุณหมอทางเว็บไซต์นี้เลยด้วยใช่ไหมคะเพราะว่าจะมีการให้คำปรึกษาอย่างสมมติในช่วงฤดูฝนอาจเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นอย่างนี้อย่างนี้ควรจะต้องเตรียมตัวป้องกันอย่างไรอะไรอย่างนั้น
ใช่ใช่ครับ
อย่างถูกต้องถูกวิธีค่ะ
ใช่ แล้วต้องบอกว่าจริงๆคนไข้สมัยนี้ต้องบอกว่าเขาฉลาดนะครับเพราะว่าเขาสามารถ
ค่ะ
ใช้โซเชียลมีเดียได้ดีแล้วก็สามารถหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตได้มากขึ้นแล้วข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเนี่ยต้องบอกอย่างหนึ่งว่า
ค่ะ
บาง ข้อมูลก็มีประโยชน์ แล้วมีประโยชน์มากๆเพราะว่าคุณหมอหลายๆท่านเนี่ยท่านก็ลงคอนเทนต์ซึ่งก็บอกว่าอย่างยกตัวอย่างมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มี มี library สำหรับข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับโรค
ค่ะ
แต่การที่มีข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับโรคเนี่ยบางทีเนี่ย คุณหมอให้รายละเอียดเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วการเขาเรียกว่าการวิเคราะห์โรคเนี่ยมันมีโรคประมาณสัก10โรคที่มีอาการเดียวกัน
อืม
อือฮึ
อย่างยกตัวอย่างเช่นว่า คนไข้บอกว่าปวดหัวเนี่ยจริงๆปวดหัวเนี่ยโอ้โหมีเป็น10 โรคเลยที่
ค่ะ <chuckles>
ครับ
ค่ะ
เป็นโรคปวดหัวเนี่ย
ค่ะ
แต่ พอคนไข้ไปอ่านเองเนี่ยก็จะคิดไปไกลแล้วว่าเอ้ยปวดหัวแบบนี้เป็นอะไรหรือเปล่าเป็นมะเร็งหรือเปล่าเป็นมะเร็งในสมองไหมเนี่ย
อืมโอ้ โอ้โฮ
<chuckles>
คือคิดไปไกลก่อนหน้านั้นแล้วทำให้คนไข้เนี่ยหนึ่งก็คือแบบ
ค่ะ
เวลาไปหาหมอตัวเป็นๆเนี่ยไปเจอกันเนี่ย
ค่ะ
ก็ได้วินิจฉัยตัวเองไปแล้วว่า
ค่ะ
ฉันเป็นมะเร็งสมองถ้าหมอคนนี้ไม่ได้บอกว่าฉันเป็นมะเร็งเนี่ยฉันไม่ใช่แล้ว
อา ไม่เชื่อ
ครับ
เออ
แต่ถ้าสมมุติว่าคุณเอาข้อมูลตรงนี้แล้วคุณมาซักประวัติกับเราก่อนเราอาจจะกรองข้อมูลให้คุณว่าเอ้ย
ค่ะ อืม
อาการแบบนี้จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยไอ้เรื่องมะเร็งสมองคุณไม่ต้องไปคิดเลย
แค่ไมเกรนอะไรอย่างเงี้ย <chuckles>
แต่มัน ใช่เป็นแค่ไมเกรนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะอ๋อ
คนไข้ก็จะได้แบบสบายใจขึ้นว่าเขาไม่ได้ป่วยแค่ต้องบอกว่าจริงๆกรณีนี้มีจริงๆนะครับ
ครับ
อ๋อค่ะ
เพราะคิดอยู่แล้วว่าเอ้ยเป็นหมอคะหนูกลัวเป็นมะเร็งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
มีทุกวันฮะ
ค่ะอือฮึแล้วจากที่ผ่านมานี่เริ่มต้นเว็บไซต์นี้มาได้แค่ไหนแล้วคะ
ต้องบอกว่าอย่างที่บอกก็คือผมเนี่ยขอเพื่อนในรุ่นเนี่ยที่มีจิตอาสาแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
มีความคิดมีไอเดียที่ตรงกันเนี่ย
ค่ะ
ก็มาช่วยแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเรายังขาดหลายๆสาขาที่
อืม
เขามีจิตอาสาจริงๆแล้วอยากจะมาช่วยคนไข้จริงๆเพราะว่าการตอบปัญหาเนี่ยคุณหมอไม่ได้อะไรเลย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไม่มีใครได้อะไรเลยมีแต่
อือฮึ
เออ
คนไข้เนี่ยได้ข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็
ค่ะ
คุณหมอคนที่รักษาคนไข้ก็ได้เขาเรียกไงเหมือนกับว่า
ได้เพื่อนที่เป็นคนไข้เพิ่มขึ้น
ใช่แล้วก็
<chuckles>
เราเนี่ยเป็นตัวเคลียร์เหมือนกับเป็นตัวกลางว่าเฮ้ยรายละเอียดเนี่ยที่คุณไปรักษามาเนี่ยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ค่ะ อืม อืม
ตัวเราเนี่ยเหมือนเป็นตัวกลางว่าสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างหมอแล้วก็คนไข้
ค่ะ โอ้แล้วโดยปกติการเป็นแพทย์ เฉพาะทางหรือเป็นแพทย์ทั่วไปเนี่ยก็เวลาน้อยอยู่แล้วนะคะแล้วคุณหมอ
อือฮึงานยุ่งมากใช่ไหมครับคุณหมอเนี่ย
แล้วคุณหมอจัดสรรช่วงเวลาอย่างไรบริหารเวลาอย่างไรในการที่จะได้มีโอกาสมาตอบคำถามเพราะว่าในคำถามแต่ละคำถามก็ต้องใช้เวลาด้วยนะคะแค่เราเพียงคุยกันกับเพื่อนๆเรายังใช้เวลาในการที่จะต้องมาแชทมา พิมพ์ตัวอักษรหรือว่า ยิ่งพอจะต้องมาวินิจฉัยโรคด้วยนี่ยิ่งต้องใช้เวลามากเลยคุณหมอจัดการเรื่องเวลายังไงคะเนี่ย
คือต้องบอกว่า เพื่อนๆผมเนี่ยเขาก็จะอาศัยเวลาว่างแบบเวลาว่างส่วนตัวเช่นว่าตอนกลางวันเขาก็
อืม ค่ะ
มาเคลียร์เคสซะหน่อยนึงว่าใครถามมาเขาตอบไปสักครึ่งนึง
ค่ะอ๋อ ค่ะค่ะ
แล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่เขาแบบไม่ได้ไปไหนคุณหมอส่วนใหญ่เขา
อืม
ไม่ได้มีชีวิตท่องเที่ยวกลางคืน
ครับ
3-4 ทุ่มเนี่ยเขาอยู่บ้านแล้วเขาก็เปิดอินเทอร์เน็ตแล้วเขาก็มาเคลียร์คนไข้คือทุกคนทำเนี่ยทำเพราะว่ามีความสุขที่ได้ทำ
<laughs> เออ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไม่ได้หวังไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนนะฮะ
และหัวใจเสียสละอย่างแท้จริงเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ อย่างตัวผมเนี่ยผมก็จะเป็นคนที่จะต้องเช็คทุกๆวันว่า ห้องแต่ละห้องเนี่ยมีคำถามเหลือค้างแค่ไหนแล้วก็จะต้องเคลียร์
อืม
ตัวผมเองเนี่ยกว่าจะเคลียร์เสร็จเนี่ยทุกห้องเนี่ยก็ตีหนึ่ง
ค่ะ
ทุกวัน
อื
อือฮึ
แล้วก็ถึงนอน
มๆๆ ค่ะ
อืมครับผม
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยมีปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นจากการที่ ตอบคำถามบ้างไหมคะหมายถึงว่าเจอแกล้งกันกวนกันอะไรอย่างงี้มีไหมคะ
จริงๆส่วนใหญ่คนไข้เนี่ยเขาไม่กวนนะครับแต่ว่าบาง
อ๋อค่ะ
ครับ
ครั้งเนี่ยเราต้องเข้าใจนิสัยของคนไทยก่อนว่า บางทีคนไม่รู้จักกันเวลาถามเนี่ย
อืม
เขาก็ไม่ได้พิมพ์อะไรเยอะ
ค่ะ
อย่างยกตัวอย่างเช่นว่า หมอครับผม ปวดนิ้ว ชี้เท้าด้านซ้ายเป็นอะไรครับ
อา อ๋อ อ๋ออ๋อ ข้อมูลไม่ละเอียด
คือถ้าสมมติเราไม่ได้มีจิตเป็นกุศลเนี่ยเราจะมองว่าเฮ้ยกวนว่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ
อื
แต่
อ๋อค่ะ
มครับ
อืมๆๆ
ว่าถ้าเรามองอย่างแง่นึงว่าคนไข้เขาอาจจะไม่รู้ว่าเขาจะต้องบอกอะไร
อาจจะเจ็บจริงอืม ค่ะอืม
เราก็จะถามคนไข้มีอาการอย่างอื่นบ้างไหมน้ำหนักตัวเท่าไหร่อายุเท่าไหร่แล้วก็มีโรคประจำตัวอะไรไหม
ค่ะอ๋อ
เชื่อไหมครับเคสเนี้ยคนไข้เนี่ย ถ่ายรูปมาเป็นผลตรวจร่างกายประจำปี
ค่ะ
ถ่ายมาให้แล้วเราก็นั่งอ่านแล้วบอกเอ้า
อา
นี่น้ำตาลคุณเนี่ยตั้ง160เป็นเบาหวานนะคุณรู้ตัว
อืม
โอ้โฮ
หรือเปล่า คนไข้บอกว่า
อืมๆ
ไม่รู้หมอไม่รู้ ไม่แน่ใจหมอบอกว่าน้ำตาลสูงไม่รู้ว่าเบาหวาน
อือฮึ
น้ำตาลสูงคือเบาหวานเหรอครับอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ โอ้โฮ
คือ เราเห็นในภาพเขาว่าเขาใส่แว่นเราเลยถามเขาว่าเปลี่ยนแว่นบ่อยหรือเปล่าเขาบอกใช่ช่วงนี้เขาเปลี่ยนแว่นบ่อยอ่ะเราก็รู้แล้วว่าเอ้ยอาการเนี่ยมันเหมือนน้ำตาลในเลือดสูงแล้วน้ำเบาหวานมันขึ้นตาคุณก็เลยต้องมีอาการเปลี่ยนแว่นบ่อยนี่เราก็จะแนะนำว่าเอ้ยอย่างนี้คุณต้องรักษาแล้วนะต้องกินยาต้องอะไรต้องออกกำลังกายเริ่มแรกคุมอาหารก่อนออกกำลังกายคือเรามักจะแนะนำอะไรที่มันเป็นแบบเบื้องต้นก่อน
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็จะแนะนำว่าอย่างเงี้ยควรจะไปหาหมอเบาหวานแล้ว
ค่ะอืม
หมออายุรกรรมทางด้านต่อมไร้ท่อแล้วเพื่อรักษา
ค่ะ เรียกว่าช่วยย่นระยะเวลาคนไข้ได้เยอะมากเลยใช่ไหมคะแล้วก็ด้วย
ใช่
หัวใจอันบริสุทธิ์ของคุณหมอด้วยที่แบบไม่เห็นว่าคำถามที่ดูเหมือนกวนนี่กลับกลายจริงๆก็คือเป็นของเขาจริงๆ
อย่างที่บอกว่าเจอหน้าหมอยังพูดแค่นี้ แล้ว
<laughs>
อินเทอร์เน็ตเนี่ยพิมพ์อยู่ข้างหลังโดยที่ไม่เจอหน้าเนี่ยยังพิมพ์น้อยเลยฮะ
ค่ะ อ๋อบางคนอาจจะพิมพ์ไม่คล่อง
อืมครับผม ครับ
ใช่ใช่
<laughs> ค่ะค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นเว็บไซต์ที่จะให้คำแนะนำคำปรึกษาที่อัดแน่นไปด้วยคุณภาพจากคุณหมอนะครับที่เป็นตัวจริงเสียงจริงนะครับก็มีประสบการณ์นะครับแล้วก็มีสโลแกนด้วยว่าปรึกษาด้วยใจไม่ใส่ใจค่าตอบแทนครับผม
อ๋อค่ะ
ในท้ายนี้ครับคุณหมออยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ฟังที่กำลังฟังแล้วก็แนะนำเว็บไซต์เลยครับผม
จะฝาก ค่ะ
เว็บไซต์นี้จัดตั้งขึ้นมาเนี่ยเพื่อประชาชนทั่วไปนะครับนะก็อยากให้คนไข้เนี่ยถ้ามุดมีปัญหาที่ไม่เข้าใจในการที่รักษากับคุณหมอท่านไหนอยู่แล้วเนี่ยสามารถมาสื่อสารกับเราได้เราจะช่วยอธิบาย สร้าง ความเข้าใจให้คนไข้ ถ้าคุณหมอท่านไหนมีจิตใจที่อยากจะช่วยเหลือคนไข้มีจิตใจที่อาสา เราก็ขอเชิญ
สมัครเข้ามาได้เลย
มาร่วมงานกับเรานะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ติดต่อเข้าไปได้ทางช่องทางไหนบ้างครับคุณหมอครับ
เข้ามาเหมือนคนไข้ก็ได้ครับแล้วก็
ครับผม
<chuckles>
มาสมัครอย่างนี้เลยก็ได้
inbox เข้าไป
ค่ะ
ว่ามาถามคำถามเนี่ยแหละ
ได้นะครับ ครับ
อืม
ผมนั่งดูอยู่แล้วทุกวันนะฮะ
ครับผม
อ๋อ ยอดเยี่ยมเลยนะคะก็รับสมัครทั้ง
ก็ฝากถึงคุณหมอแล้วก็คนไข้ด้วยครับผม
<chuckles> ใช่แล้วก็ประชาชนทั่วไปเผื่อมีเรื่องของสุขภาพโดยทั่วไปก็จะได้ช่วยเหลือกันได้ทันท่วงที
ครับเป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพแล้วก็มีประโยชน์มากๆครับแล้วก็ไม่ต้องไปถูกหลอกจากการแชร์เรื่องราวจากโซเชียลมีเดียอื่นๆด้วยครับ
ค่ะก็ให้คำปรึกษาอย่างถูกต้องนะคะก็ผู้ที่สนใจลองเข้าไปที่เว็บไซต์นะคะ
ครับ
www.sosspecialist.com นะคะก็จะเป็น
ครับ
หรือเอา
หรือจะพิมพ์ภาษาไทยเข้าไปได้ที่แพทย์เฉพาะทางบาทเดียวครับ
ใน Google ก็ได้หรือใน Facebook ก็ได้ <chuckles> เพราะมีทั้งเว็บไซต์ทั้ง
ได้ครับ ง่ายมาก
Facebook เลยที่จะได้เตือนให้ได้ทราบคุณหมอก็จะได้รีบมาช่วยดูว่าเอ๊ะเป็นอย่างไรแล้วก็รายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างนะคะวันนี้โอ้ได้ รับประโยชน์มากๆเลยนะคะกับผู้ที่อยู่ทางบ้านเพราะว่าทางสถานีวิทยุของเรานะคะก็จะมีการตอบปัญหาเรื่องสุขภาพอยู่ด้วยเหมือนกันมีคุณหมอหรือนายแพทย์จากสาขาต่างๆที่จะเวียนกันมาอยู่เป็นประจำเพื่อที่จะให้ได้รับฟังคำปรึกษาเบื้องต้นอันนี้ยิ่งเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะทำให้ได้รับคำปรึกษากับทางคนไข้มากขึ้นวันนี้นะคะขอขอบพระคุณค่ะนายแพทย์อดุลชัย ธรรมาแสงเสริฐหรือคุณหมอเกมส์นะคะผู้ที่จัดทำเว็บไซต์แพทย์เฉพาะทางบาทเดียวมาให้รายละเอียดในวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ